วันนี้เป็นกันเองกันมาก รู้สึกว่าทางผู้บริหารกับทางทีมเจ้าหน้าที่ของ Lazada เนี่ยให้ความสำคัญกับโปรเจกต์นี้มากๆเลยนะครับว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมมีโอกาสได้เจอเพื่อนๆนะครับหรือที่เป็นผู้ขายเหมือนกันเนาะที่เป็นคนที่ชอบแชร์ ชอบแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่รวมกันในกลุ่มเดียวกันนะครับก็เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ต้องขอบคุณมากเลยที่ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนาะและได้มีโอกาสที่เข้ามาเจอสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าการที่ได้เจอผู้ขายด้วยกันนะครับการที่มีโอกาสที่ว่าเออจะได้มีโปรเจกต์ในการที่จะแบ่งปันนะครับให้เพื่อนผู้ขายทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะมียอดขายแล้วก็มีรายได้จาก Lazada อย่างสม่ำเสมอ การที่ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้คนที่มีความรู้มีความสามารถในการขายเนี่ยสามารถช่วยผู้ขายที่เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยให้เติบโตไปในการขายสินค้าออนไลน์บน Lazada ได้นะครับ
งานวันนี้รู้สึก happy รู้สึกอบอุ่นมากครับ ก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารของ Lazada แล้วก็ได้รับ การดูแลจากทีมงานของ Lazada นะครับที่เป็นกันเองแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ ดีใจครับที่ที่ได้มาเจอเพื่อนๆนะครับผู้ขายที่มีความรู้นะครับแล้วก็มีความอยากแบ่งปันนะครับให้ให้กับผู้ขายท่านอื่นๆส่วนตัวโอเองโอมองว่าจะเป็นเสียงหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่อยากจะให้ความรู้นะครับแล้วก็รวมไปถึงแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่ที่ได้มาอยู่ในจุดนี้ให้กับผู้ขายท่านอื่นๆนะครับในในโอกาสต่อไปครับ
ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆเลยค่ะจากทีมงานแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับเลือกเป็นตัวแทน Ambassador ของ Lazada ค่ะเข้ามาในงานตอนแรกเราเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะให้เราทำอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทางทีมงานเนี่ยได้เตรียมแล้วก็วางแผนงานให้เราแล้วว่าภายในหนึ่งปีเนี่ยเราจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับ งานนี้บ้างค่ะเราเริ่มจากศูนย์แล้วเราเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเราคิดว่าแพลตฟอร์มเนี้ยมันมีความเป็นไปได้กับทุกๆคนค่ะเราได้ประสบการณ์จาก Lazada มาเนี่ยเพื่อแบ่งปันกับผู้ขายรายใหม่แล้วก็ผู้ขายที่อยู่ใน Lazada ได้ค่ะ
Lazada Seller Ambassador.